วันนี้ผมจะพามาดูทุเรียนอายุสองปีครับ นี่ต้นนี้คือต้นแรกของสวนครับที่ ปลูกแบบตั้งใจเลย นี่ครับ เรามาดู ตอนนี้สูงสักประมาณตอนนี้สูงร้อยเจ็ดสิบคูณสอง อู้ เกือบสามเมตร หรือสามเมตรไปแล้วไม่รู้ครับตอนนี้ เนี่ยสูงไปโน่นละ มือผมเอื้อมไม่ถึงละ ไม่ถึงละ <laughs> ไม่ถึงยอดละ ต้นนี้ใช้เป็นระยะเวลาสองปีครับ ผ่าน อุปสรรค การนี่เกิดน้ำท่วม รอบใหญ่ของนี่ครับสวนผมภายในสิบปีเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยครับ น้ำท่วมสิบปีมีครั้ง ต้นนี้มาเจอพอดีเลยเนี่ย อุตส่าห์กำลัง ปลูกใหม่ด้วยนะ มาเจอน้ำท่วมยังดีว่ามันรอดมาได้ครับตอนแรกมันใบมันร่วงแล้วนะพวกเนี้ย ตอนแรกใบร่วงละตอนนี้นี่ออกออกใบใหม่แล้วครับ เริ่มสวยละ ต้นมัน สองปีครับ อดทนมากเลย ผมเดินลงมาดูทุกวันเลย ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ใช่ต้นจากเสียบยอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เรามาเริ่มกัน เนี่ยตอนที่เราเสียบข้างครับ นี่ครับผมเสียบข้างไปแล้ว เสียบข้างประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับแล้วครับ ถ้ามันติดก็นับไปอีกสามปีครับ ที่มันจะใหญ่พอนี่นะ กิ่งนั้นมันจะเนี่ยออกลูกออกผล ส่วนอื่นนี่ผมจะให้มันนี่ครับ ออกเป็น ลูกจริงๆของต้นมันเลยก็สักประมาณเจ็ดปีครับ จนกว่าต้นนี้จะอายุเจ็ดปีมันถึงจะเห็นลูกเนาะ อันนี้ผมรอได้ครับอันอื่นผมก็เสียบยอดก็ ดูได้ดูได้กินเสียบยอดไปก่อน ต้นนี้ผมรอดูผลมันครับว่าผลมันจะกลายพันธุ์ออกมาเป็นยังไง ออกมาสวย แบบไหนนะ ต้นนี้นำมาจากนี่ครับเอ่อเม็ดมันจากปัตตานีครับเอามาเพาะที่นี่ เป็นเขาเขาบอกว่าเป็นเม็ดทุเรียนบ้านครับ ทุเรียนบ้านเอกลักษณ์ของมันก็คือนี่ครับเนื้อมันจะเหนียว แต่เม็ดมันใหญ่ไปหน่อย เนาะที่ผมเอามาผมก็เห็นมันเม็ดมันใหญ่ครับ แต่ผมไม่เห็นเนื้อมัน เขาบอกว่าเนื้อมันอร่อยแต่ว่ามันน้อยแล้วเหนียว ก็เหมาะสำหรับทำทุเรียนกวนครับ ผมก็นี่เนาะ มีหลากหลายสายพันธุ์อยู่ในสวน เพื่อจะเอาทำเป็นทุเรียนกวนบ้างทุเรียนทอดบ้าง เผลอๆถ้าเจริญเติบโตอีกก็เป็นทุเรียนฟรีดได้ครับ นั่นนะผมก็ทำหลายๆรูปแบบเนาะ แต่ละต้นมันก็มีคุณค่าประจำพันธุ์ของมันอยู่ครับ ผมก็ทำหลายต้นมาก ต้นนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปดู อีกต้น ต้นนี้ น่าจะร้อยห้าสิบเซนแล้วครับเป็นทุเรียนก้านยาวครับ จากเม็ดก้านยาว ก็โตผ่านน้ำท่วมมาเหมือนกัน เริ่มโตขึ้นมานี่นะครับ แต่ตัวนี้ปลูกหลังต้น แรกสวน ก็อายุสักประมาณ ปีครึ่งครับตอนนี้ปีครึ่ง ปีครึ่ง ก็เริ่มยืดแล้วครับ สูงแล้ว ต้นนี้ก็เป็นทุเรียนต้นคู่ ชะนีกับนกจิบอยู่ด้วยกันเพาะจากเม็ดเหมือนกัน ผมต้องการให้มันเนี่ยครับกลายพันธุ์ครับ ส่วนที่เป็นเสียบยอดเราก็มี เสียบยอดกันนี้เลยพวงมณีครับ ตัวนี้น่าจะสูงร้อยห้าสิบเซนแล้วมั้ง ถือว่า สูงช้าไปหน่อยเพราะว่า ไม่แน่ใจอาจจะ นี่ครับอาจจะเพราะบังแสงเยอะไปมั้ง แต่ต้นนี้อยู่กับต้นกล้วยครับมีน้ำอยู่ตลอดเวลามัน ต้นนี้ก็รอไป ถ้าถึงเวลามันโตก็อืมน่าได้กินทุเรียนพวงมณีกันอร่อยเลยนะ ต้นข้างๆก็เป็นนี่ครับต้นที่ปลูกคู่ขนานกัน แล้วก็เอา พวงมณีไปเสียบ เสียบข้าง เลยอย่างเงี้ยครับ สูงเท่ากันเลยสองต้น สองพี่น้อง ผมปลูกทุเรียนแบบอินทรีย์ครับ ใช้อินทรีย์ล้วนๆเลยไม่มีสารเคมีมาเกี่ยวข้องครับ ทำไมที่นี่ธรรมชาติสมบูรณ์มาก ถ้าถึงเวลาแล้วมันจะมีนี่ครับมีผึ้งมี นี่ สัตว์ต่างๆมาอยู่อาศัยกันก็ช่วยเหลือพึ่งพิงกันเนาะ ผึ้งเนี่ยก็ช่วยผสมเกสรครับ มีเยอะเลย เอาละครับวันนี้ผมมานี่พาเพื่อน